หาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮาก็ คือคือทุกวันนี้แหละ
ยังขาย ขายหุ้นเอส
คิดว่า
ซี เอ็ม พร้อม คือข่อยคนหนึ่งอย่าบอกเลยว่ากล้าฝากชีวิตพอชีวิตแม่ชีวิตขอบชีวิตครัวไว้ก็ซักเซนมอคำว่ามหาชนเนี่ยเป็นบริษัทที่ว่า
เออรัฐบาล ถามเฮ็ดไปจักปี จักปี เฮาลงทุน
มั่นคงระยะยาว
เออ
เนาะแล้ววันนี้จะบอกเลยว่า
ของ
เศรษฐกิจทุกวันเนี่ย
อ่า
กะบ่ดีแม่นบ่เป็นหยังซักเซนมอยังเติบโตอย่างต่อเนื่องก็เพราะว่ามีอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ซักเซนมอ เติบโตก็คือสินค้าเนาะสินค้านี่จะบอกเลยว่าคนจะมาว่าสินค้ามันนี่เป็นสาวสวรรณเขตเนาะอาชีพของท่านเมื่อก่อนก็คืองานโรงงาน แต่ตอนนี้กินใส่สินค้าของซักเซนมอเฮาจนมีการเปลี่ยนแปลงสวยขึ้นงามขึ้นแล้วก็มีหลายๆขึ้นอีกจะบอกเลยว่า ห้าหมื่นบาทต่อเดือนเนาะบ่เป็นการซักษาเสียเวลาขอเชิญพบกับเนาะสมสะอาดเลยเลยจ้า
อ่ามันก็สองอย่างแหละมันเฮา
สบายดี สื่อสมสะอาดแก้วอินตวงเนาะขอขอบใจผู้เปิดโอกาสน้องฝนแสงสุริจันทร์และโค้ชที่ซอยเหลือตลอดเส้นทางน้องตุ้ยเกตวงและน้องสีใสวิไลศักดิ์และโค้ชคนอื่นๆที่บ่ได้เอ่ยสื่อก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะเป็นอะไรล่ะทุกคนได้ฟังเรื่องราวของบริษัทเฮาแล้วเนาะบริษัทของเฮากะถูกต้องเป็นมหาชนเจ้าของของเฮากะเป็นทั้งคนดีและคนเก่งนะแล้วปัจจัยอีหยังล่ะที่เฮ็ดให้บริษัทของเฮาก้าวกระโดดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นก็เป็นเพราะว่าสินค้าเนาะคุณหมอเพิ่นได้คิดค้นสินค้าขึ้นมาเป็นสามกลยุทธ์กลยุทธ์ที่หนึ่งความหลากหลายกลยุทธ์ที่สองนวัตกรรมกลยุทธ์ที่สามคุ้มค่าเงินเฮามาเบิ่งกลยุทธ์ที่หนึ่งความหลากหลายนี่บ่ได้มีแต่อาหารเสริมหรือว่ากลุ่มเครื่องสำอางเพียงอย่างเดียวแต่ว่าได้รวมไปถึงของใช้อุปโภคบริโภคของที่เฮาจำเป็นต้องกินต้องใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันถ้ามีแต่อาหารเสริมตัวเดียวทุกคนคิดว่าเฮ็ดง่ายหรือเฮ็ดยากเฮ็ดยากแม่นบ่ขนาดอาหารหลักทุกวันนี้เฮายังกินแทบสิบ่ครบเลยก็เซิ้นว่าสิมาให้กินอาหารเสริมเฮ็ดบ่ไหวแท้ๆเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาบ่กินอาหารเสริมชีวิตประจำวันเฮาก็ยังอาบน้ำล้างหน้าซักผ้าแปรงฟันเฮายังเฮ็ดเรื่องพวกนี้อยู่แสดงว่าเฮาก็เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับซักเซสมอได้เพราะว่าประตูทางเข้านี่เพิ่นเปิดกว้างเนาะเข้าได้ทุกกลุ่มคนเลยกลยุทธ์ที่สองนี่นวัตกรรมคุณหมอเห็นว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนถ้าเฮาคนนึงบ่เปลี่ยนตามก็สิเป็นคนหนึ่งที่ว่าตกยุคตกเทรนด์บ่ทันสมัยคุณหมอก็เลยคิดค้นสินค้านวัตกรรมขึ้นมาเนาะอย่างเช่น เอส โอ ดี อยากบอกเลยว่าที่อื่นบ่มีขายมีจำหน่ายเพียงซักเซตมอเท่านั้น เอส โอ ดี นี่ผลิตจากผักผลไม้หาสีรวมร้อยเศร้าหาชนิดผลิตจากประเทศไต้หวันน่ะเหมาะสำหรับไผที่เฮ็ดงานหนักบ่มีเวลาพักผ่อนจังซี่เนาะแล้วก็ไปปรับเซลล์เสื่อมๆหายจากเซลล์เสื่อมให้กลับมากลายเป็นเซลล์สดย้อนวัยชราให้เฮาได้นำเนาะจากอายุห้าสิบสามกินอย่างต่อเนื่องนี่อ่าเบิ่งไปเบิ่งมาคืออายุสามสิบห้าได้นะทุกคนเนาะแล้วก็กลยุทธ์ที่สามคุ้มค่าเงิน แน่นอนทุกคนก่อนเฮาสิจกเงินออกมาซื้อหยังนี่เฮาก็ต้องนึกถึงความคุ้มค่าเงินอยู่แล้วแม่นบ่ว่าสินค้าที่เฮาสิซื้อไปนี่มันคุ้มค่ากับเงินที่เฮาสิจ่ายไปหรือบ่เนาะของข้างอื่นของข้างนอกก็มีนะ แม่นของซักเซสมอเฮาก็มีคือกัน แต่ของซักเซสมอเฮามีคำว่าดีกว่าแซ่บกว่า กินแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนกว่าเนาะกินใส่ไปแล้วเมื่อไปเฮาสามารถกลับมาซื้อซ้ำใหม่อยู่ซักเซสมอแสดงว่าคุณหมอนี่เพิ่นได้หลอกลูกค้าไว้ให้เฮาแล้วกลับมาซื้อซ้ำอยู่ตรงนี้ได้เงินกลับเข้ามาคืนดีบ่ทุกคนว่าดีเนาะคุ้มค่าเงินที่เฮาจ่ายไปนะทุกคนสินค้าทั้งหมดนี่มีอยู่เจ็ดกลุ่มเนาะแต่ก่อนที่ทุกคนสิมาฟังสินค้าทั้งเจ็ดกลุ่มนี่ให้ทุกคนมาเบิ่งจุดเด่นก่อน จุดเด่นนี่คือเฮานี่มีเจ้าของที่ว่าเป็นคุณหมอเนาะสินค้าทุกโตนี่อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ของหมอเฮ็ดให้เฮามั่นใจกล้ากินกล้าใช้ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะและเพิ่นยังได้คัดสรรวัตถุดิบจากทุกทั่วมุมโลกมองได้ที่ว่าดีๆเด่นๆเพิ่นก็ได้คัดสรรเอามาไว้เอามาใส่ในสินค้าของเฮานะทุกคนอ้าวบ่ได้มีแต่อย.นะทุกคน นังอาสินค้าของเฮานี่ยังมีใบหนังสือห้องหับระดับประเทศ ระดับสากลเฮาสามารถส่งของออกได้ทั่วโลกเลยนะทุกคนเฮามาเบิ่งสินค้ากลุ่มที่หนึ่งเนาะคือนูทิโนอันนี้สิเป็นอาหารเสริมจี้เฉพาะจุดก็คือดูแลจากภายในสู่ภายนอกสมอยากถามทุกคนว่าวันนี้ถ้าเฮาเลือกได้บำรุงกับบำบัดทุกคนสิเลือกอันใดกับบำรุงแม่นบ่ทุกคนเออบำบัดนี่บ่ไหวนะเนาะมีนาขายนา มีคำขายคำมีรถขายรถนะทุกคนต่อให้เฮามีเงินแสนเงินล้านแต่ถ้าสุขภาพร่างกายเฮาบ่แข็งแรงทุกคนบ่มีความหมายบ่บ่มีความหมายเนาะทุกคนนี่แหละสินค้ากลุ่มนี้ก็มีอ่าจี้เฉพาะจุดหลายอย่างเนาะอย่างเช่นไผเจ็บท้องเป็นประจำเดือนอ่าปัญหาผู้หญิงเฮาก็มีคลิกพัดเนาะหรือว่าเจ็บตามกระดงกระดูกจังซี่ก็มีเดียนั่นเองแหละก็ไผที่มีปัญหาดวงตาฝ้าฟางเนาะก็มีทาร์เก็ตนะทุกคนตอบโจทย์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะสินค้าในกลุ่มนี้ที่ว่าขายดีที่สุดเป็นพระเอกของซักเซสมอเลยก็ว่าได้เนาะนั่นก็คือไฟตาวีดีท็อกล้างลำไส้นะทุกคน สมอยากถามว่าทุกวันนี้เฮาเคยเอาลำไส้ออกมาล้างบ่บ่เคยแม่นบอกให้ทุกคนคิดภาพนะเฮากินอีหยังมาสารพัดตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะลำไส้เฮาน่ะมันสิสกปรกส่ำใดนะทุกคนทุกคนเห็นสิ่งล้างจานบ่ถ้าเฮาล้างแต่จานบ่ล้างสิ่งนี้คราบไขมันคราบสกปรกมันก็สิติดอยู่ลำไส้ของเฮาก็บ่แตกต่างกันเนาะทุกคนวันนี้ทุกคนกินไฟตาวีเข้าไปเพียงแต่ซองเดียวนะทุกคนสิเห็นผลน่ะแปด ห้าสิบสองชั่วโมงอ่าไฟตาวีสิเข้าไปล้างทุกซอกทุกมุมในลำไส้เฮานี่สิ่งสกปรกต่างๆออกมานะทุกคนเห็นเฮานี่ขับถ่ายแล้วก็รู้สึกโล่งเบาสบายเนาะแล้วก็ถ้าลำไส้เฮาบ่สะอาดนี่เสี่ยงนะทุกคนบางคนนี่บ่ถ่ายแบบ สองสามมื้อสี่ห้ามื้อถ่ายเทื่อหนึ่งนี่ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้เนาะคนเสียชีวิตย้อนโรคมะเร็งลำไส้นี่ก็หลายวันนี้นะถ้าลำไส้เฮาบ่สะอาดนี่กินอาหารเสริมตัวใดไปนี่ก็เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นนะและอีกตัวหนึ่งเนาะที่ว่ากลับมาซื้อซ้ำหลายที่สุดในกลุ่มนี้นั่นคือ เอส โอ ดี เนาะ เอส โอ ดี นี่อยากบอกเลยทุกคนเป็นสินค้านวัตกรรมเนาะผลิตมาจากประเทศไต้หวันนะทุกคนเออทุกวันนี้ทุกคนกินผลไม้ครบห้าสีบ่สีเดียวยังแทบสิบ่ครบเลยแม่นบ่ทุกคนนี่แหละอ่า เอส โอ ดี ของเฮานี่ทุกคนเหมาะสำหรับไผที่ว่าเฮ็ดงาน หนักๆบ่มีเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพนะทุกคนกิน เอส โอ ดี เข้าไปเนาะเพียงแต่วันละครึ่งเป๊กก่อนนอนเป๊ก เอส โอ ดี นะบ่แม่นเป๊กเหล้าขาวเนาะเฮากินเข้าไปนี่สิไปปั๊บฟื้นฟูในร่างกายเฮาทุกส่วนเลยนะทุกคนเฮ็ดให้เฮานี่ตื่นขึ้นมาเบาตนเบาโตแล้วก็ซอยต่อต้านเซลล์มะเร็งในร่างกายเฮาได้นำเนาะแล้วที่สำคัญเหมาะเลยทุกคนสำหรับไผบ่อยากเฒ่าบ่อยากแก่นะทุกคนกิน เอส โอ ดี ไปอย่างต่อเนื่องเนาะจากอายุห้าสิบสามนี่ทุกคนอ๋อกินอย่างต่อเนื่องนี่เทียบอายุสามสิบห้าเลยนะสุดยอดเลยเนาะแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือ S Mone เนาะอันนี้สิเป็นกลุ่มเครื่องสำอางกลุ่มนี้นี่คุณหมอเพิ่นถนัดสุดเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นมีคลินิกเสริมความงามชื่อว่าสกาวคลินิกตั้งว่าแปดสาขาเลยนะสินค้ากลุ่มนี้ราคาหลักร้อยแต่ว่าคุณภาพนี่เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะทุกคนเออผู้หญิงเฮาคิ้วบ่มากปากบ่แดงกล้าออกจากบ้านบ่บ่กล้าแม่นบ่เออทุกวันนี้เขียนคิ้วข้างนอกบ่เขียนแต่ว่าบ่ได้หยังมาแต่งหน้าทาปากอยู่ซักเซตโมได้เงินกลับเข้ามาอีกทุกคนว่าดีบ่ดีเนาะทุกคนเนาะนี่แหละสินค้าในกลุ่มนี้ที่ว่าขายดีที่สุดเลยเนาะนั่นก็คือเซรั่มเอเนดาของเฮาเนี่ยเองทุกคนเซรั่มเอเนดาของเฮานี่อยากบอกเลยนะว่าได้รับรางวัลเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะทุกคนเออทาทุกคนก่อนนอนเนาะหรือว่าก่อนแต่งหน้ายามเช้าตบตบเบาๆนะทุกคนตบมองได้ตึงมองหันแต่อย่าตบหูนะทุกคนบัดหูตึงเลยสิมาหาว่าเป็นย้อนฤทธิ์เอเนดานี่บ่ได้เด้เนาะนะและก็กลุ่มที่สามคือบอดี้เซียเนาะอันนี้สิเป็นของใช้ส่วนส่วนโตเฮานะทุกคน ของที่เฮาใส่อยู่แล้วตั้งแต่หัวจนเท้าเช้าจนเย็นเนาะก็มีหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นครีมอาบน้ำอ่าโลออนบอยาสระผมพวกนี้นะทุกคนที่เฮาต้องใส่อยู่แล้วนี่แหละที่สมเปิดใจเขามาก็ย้อนกลุ่มนี้เนาะบางคนอาจสิบ่มักกินอาหารเสริมบ่มักแต่งหน้าแต่ชีวิตประจำวันเฮานี่ก็ยังอาบน้ำล้างหน้าซักผ้าแปรงฟันอยู่แล้วแม่นบ่เฮายังเฮ็ดเรื่องพวกนี้อยู่นะทุกคนสินค้ากลุ่มนี้ที่ว่าขายดีที่สุดนั่นก็คือยาสีฟันเบนซิเต้นั่นเองเนาะอยากบอกเลยว่าคุณหมอเพิ่นได้รวมเก้าคุณประโยชน์เอามาไว้ในหลอดเดียวนะทุกคนเฮาเด็กน้อยก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ดีบ่จำเป็นต้องแยกหลอดให้ยุ่งให้ยากเลยใส่ได้ทั้งครอบครัวนะหลอดเดียวนะทุกคนเออเหมาะสำหรับใครมีปัญหากลิ่นปากจะสิบ่มีความมั่นใจนะทุกคนใส่เลยแล้วก็มีปัญหาเหงือกบวมและก็ยังซอยลดคราบหินปูนให้เฮาได้นำนะทุกคนอยากบอกเลยยาสีฟันของเฮานี่สุดยอดเนาะแล้วก็อีกตัวนึงที่กลับมาซื้อซ้ำหลายที่สุดนั่นก็คือเจลหวานเอสเวล่าหรือว่าเจลหวานมหัศจรรย์เนาะเจลหวานนี่ก็สำหรับผู้ชายเนาะก็เซิร์ชผมได้นะทุกคนเห็นให้ทรงนี่หล่อเท่นะทุกคนอ่าที่สำคัญยังสอยสโลผมงอกให้ได้นำและก็ทาสำหรับไผหน้าเป็นสิวหรือว่าไผไหม้น้ำร้อนลวกจังซี่นะทุกคนอ่ากระทาได้ซอยได้นะทุกคนทาเล็บคบก็ได้แนะนำว่าให้ทาตั้งแต่บนลงล่างอย่าทาแต่ล่างขึ้นบนนะทุกคนแล้วสิมาหาว่าเป็นย้อนฤทธิ์เอเนดาเฮาบ่ได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็ สินค้าอีกกลุ่มหนึ่งเนาะกลุ่มที่สี่ก็คือนีรีโฮมอันนี้สิเป็นของใส่ ของใส่ภายในบ้าน ของที่แม่บ้านมักซื้อพ่อบ้านมักใส่แม่บ้านมักซื้อจะได้แม่บ้านเฮ็ดซักเซตมอก็ซื้อของกลุ่มนี้มาให้พ่อบ้านใส่เนาะก็สิมีน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มและก็น้ำยาล้างจานนั่นเองทุกวันนี้ทุกคนใส่เสื้อผ้านี่ซักบ่ซักแม่นบ่ทุกคนอยากบอกเลยนะน้ำยาซักผ้าของเฮาเป็นหัวเสือเนาะใส่หน่อยเดียวนะทุกคนอ่ะก็เป็นฟองแล้วนะที่สำคัญยังมีกลิ่นหอมเฮาตากในที่ห่มก็ได้บ่มีกลิ่นอับเนาะและการน้ำยาล้างจานของเฮาคือกันบ่ได้ล้างจานได้แค่อย่างเดียวนะยังล้างผักล้างผลไม้ล้างขวดนมอาบน้ำให้น้องหมาน้องแมวก็ได้น้ำนะทุกคนล้างห้องน้ำถูเฮือนนะทุกคนเออที่สำคัญเนาะอ่าล้างนี่ล้างสินให้นำก็ได้นะทุกคนเป็นหยังคือว่าได้เพราะว่ารุ่นพี่ที่เฮ็ดซักเซนโมเพิ่นล้างมาให้เห็นเลยเนาะบางคนล้างรถป้ายขาวเป็นรถป้ายแดงนายได้นำนะทุกคนคือผู้นำเฮาหลายๆคนเนาะโอ้บางคนว่าคือล้างได้หลายแถปลอดภัยอยู่บ่อยากบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนเนาะเพราะว่าน้ำยาล้างจานของเฮานี่ได้ใบหนังสือฮองหับจากกรมวิทยาศาสตร์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคนปลอดภัยอย่างแน่นอนเนาะและก็กลุ่มที่ห้า Going More อันนี้สิเป็นอาหารพืชออร์แกนิกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับเกษตรกรเนาะก็คือปุ๋ยหรือว่าคันพร้อมนั่นเองทุกคนอ่าก็มีสองสูตรเนาะปุ๋ยของซักเซสโมเฮาสูตรที่หนึ่งซอยปรับรากหน้าดินลำต้นให้แข็งแห้งสูตรที่สองซอยเพิ่มผลให้ผลดกผลใหญ่ผลยาวหมากใหญ่ๆยาวๆแบบหมักถั่วหมักแตงนะทุกคนอย่าคิดเลิกเนาะบ่มีแนวอื่นหรอกเนาะอ่าหมักถั่วหมักแตงหัวมันจะสินะทุกคนเหมาะเลยสำหรับไผที่มีหมู่เพื่อนหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเกษตรกรจะสินะทุกคนเอาปุ๋ยของเขาไปใส่เบิ่งเนาะอย่าบอกเลยว่า ปุ๋ยของเฮานี่อ่าเป็นหัวเสือนะทุกคนกวดหนึ่งนี่เทียบเท่าปุ๋ยที่ทางบ้านเฮาใส่นี่ตั้งว่าแปดกระสอบเลยนะทุกคนพอเป็นหัวเสือนั่นเองโอ้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอลีเนาะจ้ะเนาะและก็กลุ่มที่หกนะจ๊ะอันนี้คือ Smart Creation เนาะแต่ซิมีอยู่หนึ่งรายการคือเครื่องกรองน้ำแร่นั่นเองสมอยากถามว่ามันนี่นะเฮาย่างก็ไปเซเว่นนี่ระหว่างน้ำธรรมดากับน้ำแร่นี่ทุกคนสิเลือกอันใดแน่นอนก็เลือกน้ำแร่เนาะสมก็เลือกน้ำแร่นะเพราะว่าน้ำแร่นี่มีแร่ธาตุที่มนุษย์เฮาต้องการเนาะแต่ว่าเฮาซื้อข้างนอกนะเฮากวดหนึ่งนี่สิบสามบาทที่เฮากินได้แค่เฮาคนเดียวนะวันนี้ดีกว่าบอกทุกคนเอาเครื่องกรองน้ำแร่นี่ในซักเซมอไปติดไว้ในเฮือนในซ่านนี่ดูแลสุขภาพคนที่เฮาหักได้ทั้งครอบครัวเลยนะเห็นบอกเป็นหยังคนบ้านเฮาคือมักเป็นโรคหนิ่วหลายแท้เพราะว่ากินน้ำบ่ค่อยสะอาดนั่นเองเนาะน้ำบ่อน้ำบึ้งน้ำถากินไปเลยแต่วันนี้นะทุกคนเฮาเอาเครื่องกรองน้ำแร่ไปติดไว้ในเฮือนในซ่านนี่ดูแลคนที่เฮาหักได้ทั้งครอบครัวเลยนะเนาะและก็กลุ่มที่เจ็ดเนาะอันนี้ขยายศักยภาพเนาะกลุ่มนี้ตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งรายการนั่นเองเนาะก็คือเม็ดปิดจมูกนั่นเองทุกคนหรือว่าผ้าปิดปากเนาะแต่ว่าเม็ดข้างนอกนี่เฮาใส่อยู่แล้วมันบ่ทุกคนใส่มาแล้วเฮาก็ถิ่มไปบ่ได้หยังแต่มาใส่กับซักเซตโมนี่ได้เงินคืนนะทุกคนที่สำคัญเม็ดของเฮานี่มีสองสีเนาะสีดำอ่าสีส้มแล้วก็ อ่าสีขาวนั่นเองทุกคนมีสามสีเนาะถ้าเฮาสามารถเอากลับมาซักนะทุกคนได้ มาใส่ซ้ำใหม่ตั้ง สามสิบ ครั้งนะทุกคนสุดยอดอลีเนาะนี่แหละทุกคนสินค้าทั้งหมดก็มีหลากหลายรายการสมกระยกมาเว้าแค่บางอย่างให้ทุกคนฟังเนาะเชื่อว่าอ่าทุกคนก็บ่อยากฟังทุกคนก็อยากฟังเรื่องได้ได้เรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้วแม่นบ่ทุกคนอยากบอกเลยเนาะมื้อนี้เฮาสิมีวิทยากรมืออาชีพเพิ่นสิมาให้เรื่องแผนรายได้เรื่องอ่าว่าเฮาสิได้เงินเข้ามาแบบใดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะอดีตเนาะอดีตของน้องเพิ่นนี่เป็นหนุ่มร้านอาหารนะทุกคนบ่มีเวลานะ แบ่งเวลาเล็กๆน้อยๆนี่ฝึกฝนพัฒนาตัวเองจนเป็นวิทยากรมืออาชีพเรื่องรายได้เงินเงินทองเพิ่นเก็บได้ทุกเม็ดทุกหน่วยนะทุกคน แต่ปัจจุบันนี่โหทุกคนบ่ได้ทำร้านอาหารเลยนะตัดคำว่าเจ้านายออกจากชีวิตได้แล้วทุกคนเลือกเวลานอนเวลาตื่นได้นะทุกคนอ่าน้องเพิ่นมุ่งมั่นตั้งใจจนทุกวันนี้นะทุกคนอ่าเพิ่นสำเร็จเนาะมีรายได้กับ Success More นี่แปดหมื่นบาทต่อเดือนดำรงในตำแหน่งเพิ่นนั่นเองทุกคนอยากรู้แล้วแม่นบ่เนาะว่าเพิ่นเป็นไผเผื่อบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลาขอเชิญพบกับน้อง